เปิดแชทโตโน่ชวนมายเป็นเลขาประธานสู่ผู้ช่วยผู้จัดการ รายการโหนกระแสวันนี้ สิบเจ็ด เมษายน หกแปด หนุ่มกรรชัยเปิดแชทโตโน่ชวนมายทำงานเป็นเลขาประธานและต่อมามาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ โดยในแชทแรกโตโน่ทักหามายบอกว่าตอนนี้พี่มาเป็นประธานสโมสรเกษตรมายมาคอยช่วยคิดช่วยจำไหมเวลาพี่ไปทำงานตอนนี้พี่เมย์ที่เป็นผู้จัดการแกหนักเมื่อมายถามว่าต้องทำอะไรบ้างโตโน่บอกว่าทำทุกอย่างห้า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 มายสามารถขับรถได้ด้วยไหมเมื่อมายบอกว่าขับรถได้ค่ะชอบขับโตโน่บอกเยี่ยมเลย นอกจากนี้โตโน่ถามไถ่เรื่องงานงานไม่เยอะลำบากไหมเป็นห่วงพร้อมบอกต่อว่าสิบเจ็ดมารับพี่ไปฟิตเนสแล้วก็เข้าสนามบอลและนัดเวลาไปรับทำงานฐานะคนร่วมงานปกติ ทั้งนี้ไมค์เล่าต่อว่าพอเจอกันบ่อยสนิทกันมากขึ้นก็ชวนไปทำพาร์ทอื่นๆเช่นเป็นผู้ช่วยผู้จัดการได้ไปช่วยในหลายๆด้านของเขาการทำงานทำตามเวลางานของเขาถ้าสนามตนและพี่เมย์จะไปสนามก่อนพี่โน่จะตามไปทีหลังเรื่องการออกกองไปตั้งแต่เช้ากองนัดกี่โมงไปตอนนั้นแต่ละวันเวลาไม่ตรงกันสักวัน อัตราค่าจ้างจ่ายเป็นรายวันเวลาสั่งงานรับจากทั้งสองคนทั้งพี่โน่และพี่เมย์บางงานโตโน่เป็นคนดีลเองโดยตรงช่วงพี่เมย์ป่วยจะรับงานจากพี่โน่ หน้าที่ผู้ช่วยผู้จัดการทำทุกอย่างที่พี่เมย์สั่งขับรถให้เวลาไปกองต้องซื้อของเตรียมพี่โน่ต้องกินอะไรบ้างใช้อะไรบ้างพาไปนู่นนั่นนี่หลักๆต้องขับรถให้เพราะพี่เมย์ขับรถไม่ได้ถ้าส่วนใหญ่พี่เมย์ไปด้วยตลอด